ทางค่ายกันตนาเอฟโวลูชั่นก็มีการบวงสรวงละครผีเรื่องใหม่เงินปากผีครับผู้จัดละครก็คือคุณสตังค์ดิษรดานะครับ ที่เคยทำเรื่องห้องหุ่นเมื่อปีที่แล้วครับเงินปากผีเวอร์ชันนี้ ได้พี่ป๋อณัฐวุฒิมารับบทนำครับ แกบอกว่าอยู่ในวงการมานานยังไม่เคยเล่นละครผีเลยนี่เป็นครั้งแรกที่รับเล่นครับ แล้วก็เล่นเป็นผีที่เฮี้ยนมาก ส่วนตัวถามว่ากลัวผีไหมพี่ป๋อตอบชัดเจนกลัวมากครับ <laughs> แถมในเรื่องเนี่ยยังต้องมีการนอนลงศพอีกต่างหาก เรื่องนี้ยังได้คุณจอยเรนีหวนกลับมาเล่นเป็นนางร้ายด้วยลองฟังเสียงทั้งคู่กันก่อนครับ
กลัวครับวันนี้พี่ห้อยพระมา5 องค์ครับ
จริงปะเนี่ย
ครับผม
ไหนพี่ป๋อช่วย
พี่ฝากไออยู่ครับพี่ฝากเลขาอยู่ครับผม
นี่แค่ไหว้นะ
พี่ห้อยครับผมนี่บวงสรวงก็ต้องนิมนต์มานิดหนึ่งครับผมป๊อตเลยแหละครับผม
โช
ถอนตัวทันไหมเนี่ยถอนตัว
แต่ในเรื่องพี่ป๋อจะเป็นผีที่น่าไม่ทันแล้วพี่ป๋อแต่ในเรื่องพี่ป๋อจะเป็นผีที่น่ากลัวมากค่ะแล้วจาก็มั่นใจว่าพี่ป๋อจะต้องแบบน่ากลัวสุดๆอ่ะแค่วันนี้ยังดูน่ากลัวแล้วเลยอ่ะเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะพี่ป๋อที่เหมือนจะได้เป็นคู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงที่พี่ป๋อบอก
รอเลยอะรอมานานแล้วที่จะได้ทำพ่นพลังใส่ผู้หญิงไง คือ ทุกครั้งที่เล่นละครบู๊ต้องเจอผู้ชายอะเหนื่อยไง คิดว่าผู้หญิงสู้เราไม่ได้หรอก
แต่ว่าหนูมีพี่เต๋าสมชาย
โอ้ย ผมว่าเราห่างหายจากละครผีมานานแล้วเราเคยได้ดูละครผีตอนเด็กๆแล้วเรากลัวมากเราต้องคุมโปงดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับบรรยากาศเหล่านี้มันกำลังจะกลับมาต้องขอบคุณกันตนาด้วยที่หยิบชิ้นงานดีๆแบบนี้นะครับมาถ่ายทอดให้แฟนๆช่อง3ได้ชมกันผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังเราได้ผู้กำกับที่ดีแล้วเราได้บทที่ดีนักแสดงที่ดีแล้วรับรองครับแฟนๆช่อง3สนุกแล้วก็ สยองแน่นอน
โอ้โหพี่ป๋อพูดครอบคลุมแล้วค่ะพอแล้วฝากไว้ด้วยค่ะเงินปากผีค่ะ
แม่พี่ป๋อให้สัมภาษณ์จนจอยไม่มีอะไรทำเลยนะฮะ <laughs> ได้แต่หัวเราะเสียงแหลมตามสไตล์เงินปากผีมีนักแสดงอีกเพียบเลยครับคุณผู้ชมพระเอกนางเอกก็คือเด่นคุณ งามเนตรกับคุณอายส์ กมลเนตรนะครับ เนตรนู้นกับเนตรนี้นะครับลงท้ายด้วยเนตรทั้งคู่เลยทีเดียวผมจะตั้งข้อสังเกตนี้ให้เสียเวลาทำไมนะฮะนอกจากนี้โค้ชจาก The Voice Thailand ครับคุณสิงโตนำโชคก็มาเล่นกับเขาด้วยฮะ
อืมค่ะ
มาเล่นละครช่อง3เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับสิงโตบอกว่าเรื่องนี้เล่นเป็นพระเอกบทเด่นไม่แพ้ป๋อณัฐวุฒิเลยทีเดียวนี่เขาก็บลัฟกันมา
เล่นไม่ดีลุ้นไม่ดีเขาก็ด่าว่าก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องดีทั้งขึ้นทั้งล่องครับผม
เอาละครับ นี่ฟังนิดนึง
ดีหมดเลยดีหมดเลย เป็นพระเอกที่แบบว่าคอยดูแลศพเขาดูแลบ้านล้างเขานะดูแลต้นโพเขา
บรรยากาศแบบนี้
ก็คล้ายๆพระเอกนะอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเอกเป็นพระเอกที่ สติไม่ดี สติไม่ดี สมองไม่ดี พูดจาช้า ซื่อๆนะไม่รู้เรื่องอะไรนะแนวเนี้ยท้าทายฮะท้าทายแต่ปกติเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว กลัวผีแต่ว่าในกองต้องรอดูครับผมว่าต้องรอดูเพราะผมก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับผมนานๆครั้งนะครับจะมาเล่นเป็นพระเอกสักทีเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับละครเรื่องนี้เงินปากผีผมเล่นเป็นพระเอกนางเอกคือเงินปากผีครับ
ดูจาก character ตัวละครที่คุณสิงโตต้องรับหน้าที่เนี่ย บอกเลยว่าคุณสิงโตแทบไม่ต้องแสดงเลยนะฮะ
ไม่แต่ไม่รู้ในละครนี่ใส่หมวกหรือเปล่านะ
นั่นสินะนั่นสินะ
น่าดูนะ
ค่ะปกติจะเห็นแต่คุณสิงโตใส่หมวกนะคะค่ะ
ฮะ สิงโตไม่ใส่หมวกก็เหมือนเน็กไม่ใส่แว่นนะฮะ
นี่ไงตอนนี้ไม่ใส่ จริงค่ะจริง
โอ้โห พอพระเอกนะฮะติดตามละครเรื่องนี้บอกเลยว่าจะต้องเป็นละครที่แฟนๆเนี่ย แหมติดตามกันอย่างทั่วบ้านทั่วเมืองเลย